สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย ได้ยินเสียงแล้วมัน
ช่องโจพารวย
ค่ะ เป็นไงพ่อ ปลูกเลี้ยวแล้วมันบ่ อยู่อุบล
ครับเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยครับ
บ่อ๋อ อุบลอุบลปลูกเรียบร้อยแล้วเจ็ดสิบห้าไร่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มานั่งอยู่จังหวัดระยองมาขายของอยู่ขายของร้านค้าไอ้อ่าอยู่ใน ให้ลูกน้องบัก
อ๋อ ค่ะ บัดนี้ กับวิ่งล็อกอยู่ ระหว่างอุบลกับ ระยอง กับจันทน์เนาะสามล็อกเลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
ต่อไปก็สิวิ่งอีหยังอีกก่อ สุรินทร์หรือ
รีบ
สุรินทร์บ่
บินแถวนางรอง
อืมอำเภอนางรองเนาะ ไปหลายอยู่หลายจังหวัดที่พ่อนี่ สร้างธุรกิจหลายจังหวัด มี ก็ได้มีคนงานเนาะเพิ่นก็จะได้มีคนงานเนาะแต่ละจังหวัดก็ได้ อันนี้ ทวนของเดิมหน่อยเนาะพ่อ ไอ้ซองละ แสนนี่ บ่ทันได้ทวนอยู่ดีค่ะพ่อซองละแสน
นั้นทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิม
อยู่คือเก่าเนาะ
แมนซองละแสนซองละเจ็ดหมื่นทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับหวยซองอันนี้คนอยากรวย
อ๋อ อันนี้คือคนอยากรวยติ
คือคนอยากรวยสุดสุดคนอยากรวย
บ่ เป็นชุดใหม่ติบัดนี้
ครับไม่เกี่ยวกับหวยซองนะพี่น้อง
อ๋อที่จะเว้านี่คือไม่เกี่ยวกับหวยซองแล้ว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับคนละกรณีนะพี่น้อง นี่คือกรณีคนอยากรวย สุดสุดคนอยากรวย
อืม อยากรวย สิเฮ็ดจั่งใดพ่อแบบใดจั่งใด เว้าให้
ให้สามตัวให้สามตัวตรงๆไปเลย
โอ้สามตัวตรงๆอันนี้ชุดคนอยากรวยซั่น บ่เกี่ยวกับซองเด้อค่ะมัน ไม่เกี่ยวกับซองเนาะ
ก็แยกแยะเอาเลยเนี่ย ก็มักหวยซองละแสนกับ ติดตามหวยซองละแสนมักหวยซองละเจ็ดหมื่นกับติดตามหวยซองเจ็ดหมื่น ขัดมัก อ่าคนอยากรวยก็ให้ติดตามคนอยากรวยพี่น้อง
อืมมานี่
แนวทางมัน เป็นหัวข้อบ่คือกันเด้อพี่น้อง
อืม อันนี้ก็เดี๋ยวด้วยค่ะ อันนี้ของของพ่อก็คือซ่องละ อันนี้คือซ่องละเจ็ดหมื่นเนาะ อันนี้ซ่องเจ็ดหมื่นกะมาเน้นเน้นย้ำให้แล้วเนาะ อันนี้ทบทวนของเก่า พ่อมาย้ำให้แล้วก็คือ สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะพ่อเนาะ ฟันที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่วิ่งหนึ่งล่างเม็ดเดียวเด้อเจ็ดหมื่นนี่ นี่เงินซ่องละแสนซ่องละแสนนี่บ่ท่านได้ย้ำเด้อพ่อ ซ่องละแสนก็คงเหมือนเดิมบ่ค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็ยัง ยังอยู่เหมือนเดิมเลยพี่น้อง
ซองละแสนศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์เก้าเนาะ วิ่งศูนย์เม็ดเดียวย้ำไปไปที่บนเนาะค่ะอันนี้ บันนี้สิเป็น เป็นชุดของคนอยากรวย มันพ่อว่า
หนึ่งสอง
คนอยากรวย
สามสี่หกหกตัว
ชุดคนอยากรวย
คนอยากรวยหกตัวมาสามตัว
หกตัวมาสามตัวสิ
ครับผม งานสิบ่อยพลาดแล้วงานเนี่ย
<laughs> ดักเอาเมดนั่นบ่
แม่น เตรียมซื้อกระสอบปานใบใหญ่มาใส่เงินหน่อยพี่น้อง
ชุดคนอยากรวยแมันบ่พ่อ
ครับ ชุดคนอยากรวย มีเลข
เอาชุดคนอยากรวย เป็นไงพ่อเว่าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่
ทุกคนอยากรวยเลข สามตัวตรง
โอ้ สามตัวพุ่นบ่
มีอยู่ สามตัวตรงมีอยู่ห้าตัว
สามตัวตรงมีอยู่ห้า มีอยู่ห้าชุดบ่ค่ะ
ห้าตัวเลข
ห้าตัวเลขอ๋อมีอยู่ห้าตัว เนาะ
สามารถออกสามตัวได้
โอ้
นั่นก็คือชุดคนอยากรวย
เป็นชุดพิเศษด้วยสิเนาะ
แมนครับแมน
ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนี่ยก็ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ ใครอยากรวย ใครอยากรวยพิมพ์มาเลยค่ะอยากรวย กับพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะ เสียงมันสะท้อนเนี่ยพ่อ
ฮัลโหล
จ้า ไม่บ่ดังแล้ว อ่า ได้แล้ว ไม่สะท้อนกลับแล้วพ่อจ้ะ ชุดคนอยากรวยนะคะ <laughs> ผู้ใดก็อยากรวยล่ะพ่อ โจก็อยากรวยคือกัน
ชุดคนอยากรวยนี่
ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
เลขวิ่งเลขวิ่งมีเลขศูนย์
มีศูนย์บ่ค่ะพ่อ
รองที่สาม สำหรับเลขวิ่งเด้อพี่น้องนี่คือสุด คนอยากรวย อันพี่น้องอยากรวยคือพอดาบเสื้อระย่องก็
อ๋อ
เขามากดไลค์กดแค่ในคลิปนี้พี่น้อง เพราะว่า อีก หนึ่งสองสาม สี่วันก็ออกแล้วไง ท่านก็จะรวยแล้วพี่น้อง พ่อก็ยิ้มเปื่อยๆเลยพี่น้อง คือนั่นหอดแท้อย่างวะ
<laughs> วิ่งศูนย์เม็ดเดียวบ่ค่ะพ่อ
วิ่งวิ่งศูนย์รองสาม
วิ่งศูนย์นะคะ รองคือสามเนาะค่ะ
ไอ้ ไอ้แยกแยะเด้อพี่น้องมันหวยคนละตอนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันหวยทุกคนอยากรวย วิ่งบน ไม่เกี่ยวกับล่าง ศูนย์กับสาม
บนไม่เกี่ยวกับล่างค่ะ อันนี้คือ
เลขติดบนห้าตัวมาสามตัวตรง รถเป็นเพื่อนน้ำแน่
ตัวใดพ่อ
มีสามมีหกมี เจ็ดมีเก้ามีศูนย์
เดี๋ยวด้วยค่ะ มีสาม มีสาม มีเก้าบ่พ่อ
เริ่มตะลักเริ่มตะเลขลักน้อยไปหาเลขลักใหญ่
อ๋อ สามยัง
มี สามหกเจ็ดเก้าศูนย์
สาม หก เจ็ด เก้า
ย้ำบอกว่าคันติดเลขสามตัวให้ ให้กลับน้ำเด้อพี่น้อง ให้กลับน้ำเด้อ ชอบหางไหนก็ซัดมันหางนั่นแหละ ให้ ให้สามหางพี่น้อง บนตรงๆ
สามหางจับแล้วบ่พ่อ จับ
แมน
จับแล้วตัวใดค่ะพ่อ
สองตัว บนตรง ให้ศูนย์สามกับสามศูนย์
สองตัวก็ให้ ศูนย์สามเนาะค่ะ กับสามศูนย์บ่ค่ะพ่อ
ครับ
สองตัวมีศูนย์สาม กับสามศูนย์กลับเอา ตัวเดียวนะ <laughs> ว่าจับกลับเอาเนาะค่ะ ป้าด
เลขห้าตัว คุณพ่อเอา เลข หกกับเก้ากับเจ็ดเป็นหลักร้อย
หก กับเจ็ดกับเก้าหลักร้อยค่ะพ่อ
แม่นแต่ว่ากัน อาจีสีรูดศูนย์กะ เอาเจ็ดใส่ก็ได้เอาเก้าใส่ก็ได้เอาหกใส่ก็ได้แต่ว่า งานนี่งานนี่คนอยากรวยหนีสามบนใบไปบ่ได้พี่น้อง จับคู่
จ้ะ
หก ศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
งานนี่ สุดคนอยากรวย
ชุด
บอด กลมใหม่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันมันสามหางหนึ่งเลขสาม เลขสามตัวน่ะ มีสิทธิ์มาได้ทอๆกันเลขสามสามหางพี่น้อง มัก เก้าศูนย์สามกะ จัดพี่น้องขันมักหกศูนย์สามกะจัดพี่น้องขันมักเจ็ดศูนย์สามกะจัดพี่น้อง อยากสิซ่าเงินแชท สี่แสนห้าแสนบาทเอาเข้าเดียวตัวพี่น้อง
อันนี้ก็
คือเลขสุดหนีเลขดัง
นี้เลขดังบ่ค่ะชุดนี้
ครับหนีเลขดังพี่น้อง
มันดังตัวใดล่ะพ่อ
ดัง ดังเจ็ดสองสองเจ็ด
อ๋อ นี่ชุดดังว่าซั่นสิบหกกันยาหกเจ็ด
เออสุดดัง ไอ้เจ็ดสองอ่ะ คุณพ่อนั่นเป็นคน ติดตามกระแสเลขคือกันเด้อพี่น้อง คำเดียวว่า ข้าเจ้าก็บ่ได้เก่งอะไรหรอกข้าเจ้าไป ดึงมาจาก อนันตโชคเด้อพี่น้อง ดูไปตรวจลอตเตอรี่พี่น้อง นี่ผมบอกเลยกันขันมักเก็บสองก็เอาเด้อพี่น้อง นำไปตรวจลอตเตอรี่นั่นน่ะ อนันตโชค แต่ว่าคุณพ่อนั่นบ่มัก บอกคำเดียวว่าบ่มักพี่น้อง
เอา พ่อเดี๋ยวขออนุญาตทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะค่ะมาเขียนถืกบ่เนาะค่ะ จากพ่อดาบเซียระยองงวดสิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อ่าชุดนี้คือชุดคนอยากรวยเนาะค่ะ วิ่งศูนย์ เน้นที่ศูนย์เนาะค่ะรองสามบนเนาะค่ะอันนี้เป็นชุดบน ทั้งหมดเนาะค่ะ ก็เลขหลักมีอยู่ห้าห้าตัวเนาะค่ะมีสามมีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์เนาะค่ะ จับที่สองตัวกับศูนย์สามตกกลับกับสามศูนย์เม็ดเดียวเนาะค่ะ แล้วก็ สามตัวมีหกศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเก้าศูนย์สามเนาะค่ะ สังเกตเบื้องหลักร้อยของพ่อกับมีหกมีเจ็ดมีเก้าเนาะพ่อถูกว่าค่ะพ่อถูกเนาะ ฮัลโหล
มันมันมันบ่ได้ว่าเป็นหลักร้อยหรอกเพราะว่าคุณพ่อ คุณพ่อเอาเอามันเป็นหลักร้อยซื่อๆ
อ๋อ กับ กับหกประตูก็ได้เนาะ
คือว่าคือว่า พูดพูดพูดง่ายๆพูดง่ายๆคือว่า เลขห้าตัวเขาสามารถมาได้ สามตัว
อืมค่ะ
พูดง่ายๆมีสามมีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์สามารถมาได้ สามตัวตรง
เป็นแนวทางเนาะอันนี้ก็
แต่สำหรับ เจ็ด หกเก้าคุณพ่อเขาไม่จับให้เพราะคุณพ่อมัน มันอิงกับเลขศูนย์
อืม เจ็ดหกเก้าบ่จับ
เพราะเลขศูนย์ของคุณพ่อนะ ย้ำบอกว่า ห้าล้านบาทเด้อพี่น้อง
ศูนย์ห้าล้านบาทเนาะค่ะ
ห้าล้านบาทเลยเลขตัวนี้
เน้นไปที่บนเนาะค่ะ
การันตีเลยว่าห้าล้านบาท
เน้นไปที่บน แต่ว่าวิ่งไปได้ทั้งบนทั้งล่างมันบ่พอหรือจังใด
บนคือบนล่ะ
บนคือบนล่างคือล่างบ่ค่ะ
งาน
อืมชัดเจนเนาะค่ะ
กับ ที่บอกว่าวิ่งข้างบนวิ่งข้างล่างนั่นนั่น แต่แสดงว่าคนบ่เคยซื้อซื้อเลขพี่น้อง ที่ซื้อมันยัง ทั้งบนทั้งล่างมันบ่แม่น ถ้าซื้อห้าล้านก็ซื้อห้าล้านไป ตัวเดียวโคโลซื้อกระตือบ่ตือกันแล้วไปพี่น้อง
<laughs> ห้าล้านนี่ก็ได้สิบห้าล้านเด้ ได้ก็สิสิบห้าล้านเนาะบนไหม แนวทางตัว
เอาให้คุณพ่อขอเอาน้ำจะค้ำไปเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
ค่ะพ่อ เอา
อ่า ครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกผู้ทุกคนล่ะอยู่ใน ติดตามของคุณพ่อดาบเสียระยองข้าผู้ใดอยาก ร่วมบุญ นะครับ ร่วมบุญ ครับ เป็นป่าปาได้พี่น้อง น่าจะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ กาพุละอีกจักสองเดือนพุละพี่น้อง ยังสิข้าวๆให้ฟัง แต่ที่ทราบท่ามไปเบิดทุกขู่ทุกคนละ เจ้าของ ช่อง YouTube ทุกช่องนะพี่น้อง ขอเป็นร่วมเจ้าภาพด้วย
จ้าพ่อ
คือคนขอมา
ผ่า ผาป้าจังหวัดร้อยเอ็ด
ป้าจังหวัดละเอียด
แต่ว่า
เพิ่น ไปเฮ็ด อ่าสร้างสร้างวัดพระเจ้าล่ะพี่น้อง เพิ่นขออยากให้คุณพ่อดาบเป็นเจ้าภาพแต่คุณพ่อก็
อยู่
ขอศรัทธาจากช่อง YouTube แล้วก็ ที่อยู่ใน ไลน์ของคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องคือกันเด้อพี่น้อง คือคือบอกง่ายๆคัน คัน อยากร่วมป้าป้ากะ จริงกลางมาโทรมาพี่น้อง เพราะว่าสิได้พิมพ์ ชื่อ
บัดนี้วัดใดอำเภอใดจังใดสิแจ้งอีกรอบนึงแม่นบ่พ่อหรือจังใด
การจังที่แก้งอีกรอบละ
จ้ะ อันนี้เกินๆก่อนเนาะมีโชคมีลาภมีหมานงวดนี้เนาะ เพิ่นได้ร่วมบุญนำเนาะพ่อเนาะ
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเทวดาล่ะเรื่องเรื่องนั้นน่ะแต่ว่าเรื่องป้าป้านั่น คือผมขอมานะ
จ้ะ เรื่องบุญ
ขอมากะ เฮาก็เป็นคนไทยกัน คงสิบ่แรงน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ มือ ตาช่วยให้เพิ่นฟังแล้วบ่ละ
อัน ตัวเลขพูดไปแล้วดิค่ะพ่อตัวเลขบอกแล้วย้ำแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ สายบุญเนาะค่ะสายบุญพ่อดาบเซียนระยองกะ คันอยากร่วมบุญผ้าป่า ก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะจะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดวัดไหนตำบลอะไรใครอยากไปร่วมบุญร่วมงานก็เดี๋ยวให้พ่อแจ้งอีกรอบหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สายบุญ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะ ค่ะ ฝากต้อนกัน มี อันไหนอีกบ่พ่อฝากถึง เอฟ ซี
มีสำเนียละ
จ้ะอวยพรใน เอฟ ซี แน่ค่ะพ่อบัดนี้
ครับมือน้อยๆของคุณพ่อดาบเซียนย่อง ขอยังมุ่งไหวสุขุสุคนเด้อพี่น้องอ่า อันนี้ ระหว่างเลข หวยซองละแสนระหว่างเลขหวยซองละเจ็ดหมื่น ระหว่าง เลขชุด คนอยากรวยนะครับ มันกะ ทุกอย่างอ่ะเป็นแนวทางนะพี่น้อง แต่ก็คาดว่าพี่น้องสิได้ปลดหนี้ปลดสินบ่ว่า หวยซองละแสนบ่ว่าหวยซองละเจ็ดหมื่น บ่ว่าอ่าหวย ชุดคนอยากรวย อ่าคนชุดคนอยากรวยไอ้ อ่าติดเลขล่างเลขล่างน้ำจากสองหางนะ
ล่างสองหางตัวใดค่ะพ่อ
อ่าสี่หนึ่งสี่หนึ่งกันหลุด สี่สามเด้อ
สี่หนึ่งนี่คือ อยู่ซองละเจ็ดหมื่นแล้วดิค่ะ
อันนั้นก็มันมัน มันส่วน ส่วนของเพิ่นอันนี้มันมันสุดไอ้ สุดกันหลุดของคนอยากรวย
ค่ะ คือตัวใดค่ะพ่อ กันล่าง
สุดคน อยากรวย เพิ่นให้เลขล่าง
จ้ะ
สี่ หนึ่ง กันหลุดสี่สาม
สี่หนึ่งกับสี่สามบ่ค่ะ
แมนครับแมน
นี่กันล่างเนาะค่ะ
ก็ ก็ยังย้ำยังย้ำ สี่หนึ่งหนึ่งสี่คือเราล่ะพี่น้องแต่ว่ากันหลุดกันหลุดกันหลุด กันหลุด สี่สามสามสี่ล่าง ย้ำ เจ็ดล้านยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเลขหนึ่งอ่ะ ย้ำเลย สุดท้ายรายการก็ ขอ กล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อที่ให้แนวทางลงช่องโจพารวยฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ แนวทางเนาะค่ะแนวทางของพ่อดาบเซียนระยอง ก็ได้พูดไปแล้วเนาะค่ะเอ้ามื้อนี้เป็นคลิปของโอ้ยมื้อนี้เป็นแนวทางของคนอยากรวยเนาะค่ะ คลิปของพ่อดาบเซียนระยองจะมีอยู่สาม สามชุดเนาะค่ะสามสเต็ปเนาะ ก็คือ วันนี้ก็คือแนวทางคนอยากรวยวิ่งศูนย์ อ่าเน้นที่บนเนาะค่ะคลิปคนอยากรวยนี่วิ่งศูนย์บนล่องสามเนาะค่ะเน้นที่ศูนย์เนาะ แล้วก็ห้าตัวมาสามตัวสามหกเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะ พ่อจับให้ก็มีหกศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเก้าศูนย์สามอันนี้ อ่าหกเจ็ดเก้า เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอ่าจะเป็นหลักร้อยตายตัวเนาะค่ะ ก็หมุนเอาเนาะสามหางนี่ สามชุดแล้วก็สองตัวศูนย์สามสามศูนย์นะคะตกกลับเนาะค่ะ ส่วนล่างเนาะล่างพ่อก็มาย้ำที่สี่หนึ่งเนาะค่ะสี่หนึ่ง สี่สามเนาะค่ะ สี่หนึ่งกับสี่สามก็อย่าลืมกลับนำเนาะค่ะ อันนี้ชุดของคนอยากรวยเนาะค่ะ มานี่ ซองละแสนเนาะค่ะ ซองละแสนก็สิเป็นซองบนคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้คือซองละแสน นี่ อันนี้ซองละแสน วิ่งศูนย์ศูนย์ก็ยังคงอยู่บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ศูนย์ยังคงอยู่ซองละแสนนี่ให้ตั้งแต่ตองงวดเนาะค่ะก็มีศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์เก้าเนาะค่ะ เพิ่นเน้นบนเนาะค่ะนี่ แล้วก็ซองละเจ็ดหมื่นเนาะค่ะ อันนี้ก็ซองละเจ็ดหมื่นได้ว่าออกคลิปไปแล้วเนาะค่ะซองเจ็ดหมื่นนี่ วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะ เน้นที่ล่างเนาะค่ะ ตอนแรกพ่อให้มาเก้าหนึ่งเนาะค่ะเก้าหนึ่งกับสี่หนึ่งพ่อเรียกว่าเก้าหนึ่งบ่เอาตัดทิมว่าซั่น คือไม่เอาแล้วนะเก้าหนึ่งนี่ไม่เอาแล้วก็เป็นสี่หนึ่งเนาะค่ะ ย้ำให้แล้วก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะค่ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่อันนี้ก็คือซองละเจ็ดหมื่นเนาะค่ะแนวทางจากพ่อดาบเซียนระยอง เอฟ ซี แฟนช่องนะคะฝาก เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนนะคะ เอา ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เด้อค่ะ แล้วก็กับพ่อดาบน้ำเนาะค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดเนาะค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงๆปังๆรวยๆพูดดีคิดดีก็ให้ถือรางวัลที่หนึ่งให้รวยรวยรวยค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นอีกเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ